สวัสดีชาวราศีเมถุน คือเกิดกลางเดือน มิถุนายนจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมค่ะ คำว่ากลางเดือน สิบสาม ถึง สิบเก้า ไม่แน่ชัด สำหรับทุกราศีเลยว่าคุณยังเป็นคนราศีนั้นราศีนี้หรือเปล่า ให้ไปตรวจปฏิทิน การเดินของดาวอาทิตย์ในปีที่คุณเกิดเดือนที่คุณเกิดนะคะ สวัสดีชาวลัคนาสถิตราศีเมถุน ลัคนาก็คือการเอา เวลาเกิดเวลาตกฟากเข้ามาคำนวณ ไม่ว่าคุณจะเป็นราศีอะไรก็แล้วแต่นะคะ การเดินทางของดาวในวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ หนึ่งกับสอง คุณจะเสียหายหนักมากในเรื่องของการเงิน นะคะ หรือก็ดูแลคนในครอบครัวด้วย เจ็บไข้ได้ป่วยไหม มีปัญหาและอุปสรรคไหม นะคะ หรือแม้แต่งานของคุณหนักมาก ดังนั้นใครที่จะซื้อหวยในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ขอเตือนนิดนึง คนที่เป็นชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุน ซื้อให้น้อยเข้าไว้นะคะ หวย เปิดประตูออกไปถ้ามันจะถูก เดี๋ยวมันก็ถูกเอง เดินสายปะแป้งมูแค่ไหนก็แล้วแต่ เสียเงินเสียทองไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ถ้ามันไม่ถึงเวลาถูก มันไม่ถูกจริงๆค่ะ ดังนั้น สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซื้อหวย ใครที่เป็นสายหวย สายลอตเตอรี่ เพลาลงให้มากที่สุด เพราะว่า หนึ่งกับสอง คุณจ่ายเงินแน่ล้านเปอร์เซ็นต์ วัน วันที่สามกับวันที่สี่ พอวัน พอคุณไม่เชื่ออาจารย์ สมมุติ สมมุติ คุณไปเล่นหวยมาหนัก แล้วก็หนึ่ง สอง นี่หน้ามืดเลย สาม สี่ คุณคร่ำเครียดเลย คุณคร่ำเครียดเลย อะไรประมาณนี้ค่ะ คุณจะเคร่งเครียด คุณมีเรื่องคร่ำเครียด เคร่งเครียด หรือบางท่าน ที่ต้องจ่ายหนี้จ่ายสินนะคะ ในต้นเดือนกรกฎาคม ต้นเดือนสิงหาคม ก็เรียกว่าผ่านวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่ให้ได้ นะคะ ผ่านวันที่หนึ่งถึงสี่ให้ได้ ถ้าใครบอกว่า เอ้ย มีคนบอกว่า เขาจะให้น่ะ สมมติว่าไปยืมเงินเขา ไปยืมเงินใครก็แล้ว แต่เขาบอกว่าจะให้วันที่หนึ่งวันที่สอง ก็ขอให้ลดความหวังลงนะคะ เศรษฐกิจตอนนี้เขาบอกว่ามีปัญหาหนักมาก ทุกคนเก็บเงินไว้กับตัว แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้จ่ายอะไร วันที่ห้ากับหก วันที่ห้ากับหก คุณถึงจะสมหวังในเรื่องของการเงินการทอง แล้วบางท่านไปติดต่อเจรจาในภาวะงานอะไรก็แล้วแต่ค่ะ หนึ่งถึงสี่ ขอให้ทำใจ แล้วก็อาจจะได้ในวันที่ห้ากับหก สิงหาคม ในภารกิจหน้าที่หรือความหวังที่คุณมุ่งหวัง วันที่ เจ็ด แปด เก้า จนถึงจนเก้าเที่ยงนะคะ วันที่เจ็ดเต็มวัน วันที่แปดเต็มวัน วันที่เก้าเที่ยงนะคะ ถือว่าเป็นวันเฮง เป็นช่วงเฮง เป็นช่วงดีของชาวราศีเมถุนลัคนาในเมถุนในเดือนสิงหาคมเลยนะคะ ในเดือนสิงหาคมเลย แล้ว ถ้าใคร จะขอโชคขอลาภหรือคุณจะมีเกณฑ์โชคเกณฑ์ลาภอะไรก็แล้วแต่อ่ะมันไปเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่มันไปเกี่ยวกับองค์วิชาการสมมุติว่าคุณเป็นนักวิชาการสมมุติแล้วกันคุณเป็นนักวิชาการคุณกำลังจะยื่นโปรเจกต์ต่างๆในเรื่องของงานวิชาการ ให้ยื่นในวันที่เจ็ด แปด เก้ามันตรงกับวันอะไรเจ็ด แปด เก้าก็ลองดูว่าถ้าคุณจะเสนองานอะไรโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่นะคะเจ็ด แปด เก้าถือว่าเป็นวันแห่งนะคะถือว่าเป็นวันแห่งเลยช่วงดีเลย หรือไม่ก็ห้า หก อ่ะวันที่ห้าวันที่หก มันเป็นวันดีแล้วใช่ไหมอ่ะมันหนึ่งมันหนีหนึ่งถึงสี่แล้วนี่ห้ากับหกอยู่ในช่วงดีถ้าคุณจะทำอะไรอ่ะผลมันอาจจะออกเจ็ด แปด เก้าสิงหาคมก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะเดินทางท่องเที่ยว นะคะวันนี้วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่ออกคลิปวันที่เจ็ด แปด เก้าถ้าใครอยากจะไปต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนต่างชาติต่างประเทศไปท่องเที่ยว ซื้อตั๋วเครื่องบินจองได้เลย จองได้เลย สมมุติจะไปขอลูก <laughs> พาผัวพาเมียเรา ถือฤกษ์งามยามดีเนี่ยวันที่สิบสองสิงหาคมวันแม่ละเราไปขอพร ให้ได้ลูกได้เต้าออกมาขอให้สำเร็จนะคะคุณจะเจอสถานที่ที่จะส่งเสริมหรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นสายมู วันที่เจ็ด แปด เก้าเดินทาง เรื่องของสถานที่ที่เป็นแหล่งที่ส่งเสริมให้เราเจริญเติบโตทางจิตใจได้เลยหรือแม้แต่คุณจะไปปฏิบัติธรรมถือศีลภาวนาหรือจะไปขอพรพระขอพรผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะไปขอพรใครก็แล้วแต่วันที่เจ็ด แปด เก้าเป็นวันดีของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนค่ะ คุณจะเกิดโชคลาภมากมายมหาศาล นะคะการ connection วันนั้นการติดต่อการเจรจาการสื่อสารสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่วันนั้นอยู่ในเกณฑ์เฮงเลย นะคะวันที่เก้า เที่ยงจนถึงวันที่สิบเก้า สิบ สิบเอ็ดจนถึงวันที่เก้า สิบ สิบเอ็ด ก็เรียกว่า มองในด้านบวก คุณ จะได้เงินได้ทรัพย์ ได้ความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างโดยที่คุณไม่นึกฝันคำทำนายนี้มันจะเกิดขึ้นกับบางท่านค่ะ มันไม่ได้เกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนทุกคนคำทำนายของหมอดูทุกคนไม่ได้เกิดขึ้นกับคนที่เข้ามาฟังทุกคนค่ะทุกคนมันมีพื้นดวงชะตาเป็นของตนเองดิฉันบอกว่าทุกคนสำคัญมากต้องกลับไปตรวจดวงพื้นชะตาตนเองพื้นชะตาตนเองตั้งแต่จากวันเกิด วันตกฟากของเราเราแบกบุญแบกบาปสี่สี่คนหามสามคนแห่หนึ่งคนนั่งแคร่สองคนพาไป ท่านมาสี่คนหามก็คือธาตุดินน้ำลมไฟในร่างกายผมอ่ะเป็นธาตุดิน ฟันก็เป็นธาตุดินมันแข็งอะค่ะ นะคะ ธาตุลมความดัน ลมระบบธาตุไฟก็คือระบบการเผาผลาญอาหารเผาผลาญตรงโน้นตรงนี้แล้วก็ แม้แต่ความอบอุ่นในร่างกายก็เป็นธาตุไฟ นะคะ คนตาย ธาตุลมจะออกก่อนเราจะหยุดหายใจ คนตายนะคะลมลมจะหมดก่อนเพื่อน พอลมหมดก่อน หายใจไม่เข้า ตัวจะเริ่มเย็น ธาตุไฟหมด ลมออกก่อนไฟตามไป ไฟหมด ตัวเย็น หนอนเริ่มมา แล้วร่างกายมันจะผุพองน้ำ ธาตุน้ำมันจะละลายไป ตอนแรกๆอะสองสามวันแรก นะคะสองสามวันแรกตัวจะบวมหนอนจะมาแล้วก็ พอมันบวมแล้วนู่นนี่นั่นแล้วน้ำมันสลายไป มันก็จะเหลือธาตุดิน นะคะ ที่เหลือมากๆส่วนมากเห็นเป็นกะโหลกไหมคะกะโหลกนี่คงแข็งมาก โครงกระดูกบางส่วนหายไปแต่หัวกับ ไอ้โครงกระดูกแขนขาซึ่งเป็นของใหญ่อะค่ะก็ใช้ระยะเวลายาวนานในการย่อยสลาย สี่คนหามสามคนแห่สามคนแห่ก็คือกฎเอ่อกฎไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เช่นความรัก มันเกิดขึ้นกับเรา แล้วมันตั้งอยู่นะคะระยะเวลายาวนานแค่ไหนที่ความรักนั้นจะอยู่กับเรา เรารักพ่อของเรา เรารักตอนเป็นเด็กเรารักมาก พอวันหนึ่งพ่อทำให้โกรธเราเลิกรักพ่อนั่นก็คือ ตั้งอยู่เกิดขึ้นรักพ่อตั้งอยู่เอ้ารักตั้งอยู่แล้วก็พ่อทำให้โกรธเราก็กลายเป็นไม่รักพ่อมันก็ดับไป เหมือนความรักของ คู่คู่ครองก็ตาม เกิดขึ้นอ้ายปิ๊งปังมากเลยสดชื่นหอมหวานไม่จีบกันแรกๆเนี่ย อยากจะสิงร่างกันอะไรประมาณนี้ พอนานๆไปแล้วเบื่อ ความเบื่อเนี่ยค่ะมันจะตั้งอยู่ได้นานแค่ไหนบางคนต้องทนอยู่เพื่อลูก บางคนต้องทนอยู่เพื่อศักดิ์ศรีบางคนต้องทนอยู่เพื่อทรัพย์ บางคนก็ทนอยู่เพราะว่าอยากจะเอาชนะคะคาน ถ้าวันไหนทนไม่ได้สักวันก็ต้อง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปก็คือเลิกลาจากกัน การเลิกลาจากกัน จากกันด้วยดีจากเป็นจากตายหรือจากแบบอาฆาตแค้นและชิงชังมันก็เข้าสู่อีรอบเดิมคือกรรมของมนุษย์นั่นแหละค่ะ โกรธเกลียดฆ่าเครียดแค้นมากสาปแช่ง สาปแช่งกัน เจอกันชาติหน้าเอามึงให้ตายอะไรเนี่ยมึงให้ตาย เจอกันชาติหน้า แรกๆน้ำต้มผักยังว่าหวานพอนานๆน้ำตาลก็ว่าขมก็อีหลอบเดิมก็กรรมอีกแล้วค่ะ เราจึงมาดูกรรมในหลักในดวงชะตาเราไง บางคนไม่เชื่อว่าตัวเองไม่ดีมาจากชาติปางก่อนหรือชั่วชั่วแล้วชั่วแล้วมาจากชาติปางก่อนจึงต้องถูกกระทำย่ำยีในชาติภพนี้ไม่ว่าหญิงหรือว่าชายไม่ว่าอยู่ในร่างไหนก็แล้วแต่เราอกหักรักคุดกันทั้งสิ้นค่ะ แต่ถามว่าธรรมชาติ ผู้ชายเป็นข้าวเปลือก ไปหล่นในน้ำในนามันก็จะงอก ผู้หญิงเป็นข้าวสารถูกน้ำนิดเดียวก็เน่า ในสังคมจึงมีการดูถูกเหยียดหยามระหว่างเพศหญิงกับเพศชายกันอยู่ ธรรมชาติเขาสร้างมา แต่ถ้าใครไม่ดูถูกใครเลยคุณเป็นคนที่เห็นคนเป็นคนนะคะก็เพียรปฏิบัติไปอีกสักหน่อยคุณอาจจะบรรลุเข้าสู่โลกนิพพานก็ได้ อ้าวคุยยาวไป <laughs> วันที่วันที่เก้าสิบ สิบเอ็ดถ้ามองในด้านบวกก็คือบางท่านก็คงจะมีโชคโดยไม่นึกไม่ฝัน หรืออาจจะได้โชคบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่า แบบไหนอะ หรือคุณไปค้นเจอเงินเจอทรัพย์เจอสินเจอทอง นะคะก็ขออวยชัยให้ ใครที่กำลังอยู่ในภาวะวิกฤตเกิดไปเปิดหนังสือสักเล่มนึงมีเงินพันสอดสอดอยู่ใน ในในหนังสือ หรือไม่อยู่ๆเอาใครอยากจะ ไปได้ของดีหรือขุดหาของป่าอะไรก็อาจจะเจอหรือไม่ก็ท่านที่เป็นสายเกี่ยวกับ หาเงินหาทรัพย์บนดินบนสินในแร่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอาจจะมีเกณฑ์โชคก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณทำงานอะไร วันที่สิบสอง สิบสาม เป็นวันดีมากสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนสิบสองกับสิบสามเนี่ยค่ะ ก็เรียกว่าวันที่สิบสองมันเป็นวันหยุดวันแม่แห่งชาตินะคะวันแม่แห่งชาติคุณก็คงจะได้รับ อะไรอะไรที่ค่อนข้างจะดีสมปรารถนา ยกเว้นคนเกิดวันอังคารอาจจะมีเรื่องยุ่มยิมหัวจิตหัวใจ คนจะได้เงินได้ทองก็คือคนเกิดวันพุธราหูนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ก็จะรู้สึกสดชื่นแจ่มใสขึ้นโอ้รู้สึกว่าชีวิตมันหลั่นล้ารู้สึกว่าตัวผ่องคนเกิดวันจันทร์ก็คือธรรมชาติของคุณวันจันทร์ราศีเมถุนลัคนาเมถุนคุณก็น่ารักนุ่มนวลอยู่แล้ว วันนั้นก็คงจะมีเงินมีทองจากใครจากตัวคุณเองกับคนรอบข้างก็อาจจะนำเงินนำทองนำทรัพย์นำสินนำความสุขความเจริญแล้วคุณก็จะได้พบเจอเจอกับคนในครอบครัวอาจจะไปเลี้ยงฉลองกันไหมนู่นนี่นั่นไหมอ่ะอันนี้ไม่หมอดูไม่ต้องทำนายมันเป็นวันที่สิบสองวันแม่เออ ทายยังไงก็ถูก คนเกิดวันอังคารก็เหมือนที่บอกว่าสภาวะสภาพจิตวันนั้นก็อาจจะหงุดหงิดงุนง่านนะคะหรือไม่โอ้กำลังทำงานหนักคนอื่นเขาพักผ่อนอยากจะลุยงานเมียผัวมาชวนไปเที่ยวมันหงุดหงิดหรือแม่โทรหานี่กำลังทำงานอยู่ ก็เพลาๆสมมุติว่าอยากทำงานเพลาๆลงนะคะคุณจะได้สภาวะจิตคุณจะได้ไม่ไม่หงุดหงิดเพิ่มเติม คนเกิดวันพุธกลางวัน ถือว่าคุณได้รับการยกยอปอปั้นลูกหลานครอบครัวหรือใครก็แล้วแต่ก็อาจจะวิ่งเข้ามาหานะคะคนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีวันนั้นจะอิ่มหนำสำราญ อ่า อยากจะได้เงินจากลูกเปล่าลูกพาไปเลี้ยงชาบูอะไรวะเอ้ยแม่วันนี้หนูอยากจะเลี้ยงต้องไปกินของอร่อยกันก็อย่าปฏิเสธลูกนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าปฏิเสธลูกลูกจะพาไปกินอ้าว คือจริงๆอ่ะ คนเป็นแม่เป็นพ่ออ่ะมันมีสักครึ่งหนึ่งอ่ะที่คิดเรื่องเงิน จากลูกจากหลาน ถ้าลูกหลานเป็นคนกตัญญูอะค่ะก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่บางทีถ้าพ่อแม่ ก็คิดเรื่องเงินเรื่องทองมากเกินไปลูกก็อึดอัด ก็ทุกข์ทรมานหลายคนบอกว่าพ่อแม่โดยเฉพาะแม่นี่เอาเงินไม่สิ้นสุดจากลูก ก็ฝากเตือนบรรดาคุณแม่นิดนึงนะคะ เอ้ยฉันเลี้ยงฉันมาเนี่ยก็ต้องตอบแทนให้บุญคุณนู่นนี่นั่นสิอะไรประมาณนั้น ก็คิดถึงใจลูกบ้างสำหรับท่านที่ไปข่มขู่ข่มเหงเอาเงินเอาทรัพย์จากลูกมากเกินไป นะคะ มันมีไหมมีแต่คนที่จิตใจดีให้ทุกอย่างแก่ลูกจนเลี้ยงลูกเป็นเทวดาไหมอ่ะก็เป็นบุญใครบาปมันค่ะ คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์อะค่ะก็เรียกว่า ก็อยู่ในข่ายบวกที่เรียก ธรรมชาติของคุณในวันนั้นเราอาจจะวิ่งหาสังคมแล้วก็คงจะได้รับการยกย่องเชิดชูแล้วก็มีบุญเก่าบางสิ่งบางอย่างเข้ามาอุ้มชูอุ้มหนุน คนเกิดวันเสาร์ ถ้าอยากได้อะไร ต้องเพียรพยายามหน่อยนึงในวันนั้น สิบสองกับสิบสาม สิงหาคม ตั้งหลักไว้เลยวันนี้ออกคลิปวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมวันที่สิบสองเราอยากได้อะไรกับคนใกล้ตัวหรือเราจะทำอะไรให้เป็นของขวัญตนเองสำหรับใครที่ เป็นเมียเป็นแม่สมมุติไม่มีใครให้ของขวัญฉันจะปั๊มเงินภายในครึ่งเดือนนี้แล้วก็ซื้อของขวัญให้กับตนเองก็ขอให้สำเร็จนะคะคนเกิดวันพุธราหูเงินทองทรัพย์สินความสุขความอุดมสมบูรณ์หลายสิ่งหลายอย่างจะประเดประดังเข้ามาให้คุณได้แช่มชื่นหัวใจมากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคลขึ้นอยู่กับบุญบาปของแต่ละคนค่ะแต่โอกาสที่คุณจะเจริญรุ่งเรืองในวันที่สิบสอง สิบสามสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนมีแน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกเป็นวันเฮงนะคะ สิบสี่ สิบห้า สิบหกสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเป็นวันเฮง เฮงแค่ไหนเขียนมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะว่าคุณได้อะไรบ้าง ขอให้ทุกท่านโชคดีใน ต้นเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ